สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะ จะเป็นการฝึกภาคสนาม ของนักศึกษาวิทยาทหารชายชั้นปีที่ 3 ประจำปีเป็นการฝึกชื่อการฝึกประจำปี 2567 นะ วันนี้นะก็จะมีกองพันปกครองที่ 33 กองพันปกครองที่ 33 ผลัดที่ 6 นะผลัดที่ 6 จะเข้ามาวันนี้เดี๋ยว เชิญรับชมบรรยากาศได้เลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นการลงรถนะ จนไปถึงวันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะถ่ายทำลงให้ดูนะให้รับทราบกัน โอเค ไปกันต่อ นี่ก็เป็น ขบวนเคลื่อนย้ายมานะครับ ของ ชั้นปีที่3นะ ชั้นปีที่3ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กองพันปกครองที่33นะรถมาถึง 11:30 นะตอนนี้นะครับ นี่ รถก็จะมาจอดบริเวณหน้ากองพันเลยนะ หน้ากองพันเลยโอ้โหเป็น 10-20 คันได้มั้ง
ทางด่วน
นี่นะครับ
ปี3 ชาย
อ่ะเดี๋ยว
ว22กองพันปกครองที่33ผู้นักศึกษาทหารปลอดภัยทุกนายเปลี่ยน
เริ่มลงรถมาแล้วนะก็จะเอา
ปี3ชายว22 กองพัน
เรียบร้อยแล้วลงจากรถแล้วช่วยกันขนกระเป๋าลงมาครับ
ไปกันต่อครับ
ช่วยกันขนกระเป๋าลงมาออกจากตัวรถ แต่ไม่ใช่ของตัวเองก็ขนออกมาก่อนนะครับ แต่เมื่อเรียบร้อยแล้วเลือกของตัวเองแล้วเดินเข้ามาตามเสียงนี้ครับ
และด้านหลังก็จะเป็นการขนของลง
เดินเข้ามาตามเสียงนี้เลยครับ
นะขนของลงเดินมาก็เดินมาเดินมาเดินมา
กระเป๋าสัมภาระของตัวเองใช้การอุ้ม
เดี๋ยวผมจะจัดเป็นชุดให้จะ เดี๋ยวรอ
นะครับใช้การอุ้มถ้าสะพายแล้วของมันหล่นมันมองไม่เห็น
จะนั่ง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 เรียงไว้นะแล้วก็รอ
ใช้การอุ้มเอาทั้งสองมือนะครับแล้วเดินเข้ามา
โอเคครับ
ก้าวยาวๆยกเป้กระเป๋าเนี่ยวางไว้ชิดหลังคนข้างหน้าแค่นั้น นั่งระเบียบ นั่งระเบียบยืดอกขึ้น นั่งระเบียบ ยืดอกขึ้น บางคนสวมหมวกบางคนไม่สวมหมวกปฏิบัติให้เหมือนกัน
สวัสดีครูโก้สวัสดี
2 3 4นะก่อนอื่นขอต้อนรับเข้าสู่กองพันปกครองที่33อย่างไม่เป็นทางการ นะครับนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับพวกเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้จะอยู่ในความดูแล และปกครอง นะของกองพันปกครองที่33โดยมี ครูเรียกให้อุ้มเป้แล้วลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกมาชุดแรกนานาชาติบอลโป๊ก ลุกครับ บอลโป๊ก ยืนแล้วเดินออกมาไม่ต้องวิ่งครับไม่ให้วิ่งไม่ต้องวิ่งเดิน เดินออกมานี่
หนาวจริง
หนาวไหม
คนแรกจักรพรรดิ
หนาวหนาวแน่นอน
เราสุขุมคนแรกยืน หันหน้าไปฝั่งนู้นครับ หันหน้าไปฝั่งนู้นต่อท้าย ไม่ต้องเรียงเลขที่ต่อท้าย